โครงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพบประชาชน ถึงโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ได้ลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดเชียงราย และได้รับฟังความเดือดร้อนของประชาชนที่ขาดศูนย์รังสีรักษาโรคมะเร็ง ในการรักษาทุกครั้งต้องเดินทางไปรักษาที่จังหวัดลำปางและเชียงใหม่ ด้วยระยะทางและการรักษาที่ไม่ทันท่วงทีเมื่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และเห็นว่าชาวเชียงรายขาดศูนย์รังสีรักษามะเร็งจริง จึงบัญชาการสั่งการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยถือเป็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข จึงเป็นที่มาของโครงการศูนย์รังสีรักษา โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และการลงพื้นที่ของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในครั้งนี้ นำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ในฐานะประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและคณะ
ในวันที่ 2 ที่ 3 เมษายนนี้นะครับ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อพบพี่น้องประชาชน เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองอำเภอพญาเม็งราย หรืออำเภอแม่จันหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ ที่ท่านมีเวลาว่างไม่ติดงานการนะครับ ติด เรื่องของการ ประกอบอาชีพนะครับ ท่านสามารถมาพบกับ เราสมาชิกวุฒิสภานะครับ ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับ ได้ช่วงเช้าอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ ช่วงบ่ายเราจะอยู่ที่หมู่บ้านเกษตร นะครับพอเพียงนะครับ หมู่บ้านคณิษฐาตำบลเมงรายพญาเมงรายอำเภอพญาเมงรายนะครับ แล้ววันที่ 3 นั้นเราจะช่วงเช้าเราจะไปที่นิคมฐานผ่านศึก ตำบลท่าข้าวเปลือกนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ถ้าท่านใดไม่ติดงานติดการนะครับ อยู่ใกล้เคียงก็ไปพบปะกันได้นะครับ เราจะยินดีมากครับนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
การลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อเป็นการติดตาม ประสานงาน และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน ตามแนวทางการดำเนินงานของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน